บริษัท Mechanika ขอเสนอชุด ringblower และ vacuumpad ซึ่งช่วยในการอำนวยความสะดวกในการจับชิ้นงานของคุณ ไม่ว่าจะเป็นบรรจุภัณฑ์ขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ สำหรับ ringblower ที่เราใช้ก็คือ Sanco SC series แบรนด์คุณภาพจากญี่ปุ่น มาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่น IP55 และเมื่ออุณหภูมิสูงเกินไป จะมีระบบตัดการทำงานอัตโนมัติ Vacuum Pad มีหน้าที่จับชิ้นงาน ซึ่งเราแบ่งเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 ได้แก่ ขนาดซองเท่ากัน แต่ขนาดของวัตถุดิบภายในต่างกัน ในวันนี้เราจะนำมาจับซองอาหารสุนัขและอาหารแมว กลุ่มที่ 2 ขนาดซองไม่เท่ากัน และสินค้าภายในก็ยังไม่เท่ากันอีก เรามีการทดสอบการยกค้างไว้ เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่เกิดปัญหาขณะใช้งาน กลุ่มที่ 3 ขนาดของซองเท่ากัน และขนาดของวัตถุดิบภายในเป็นขนาดเดียวกันทั้งหมด แบบนี้ยกชิวๆเลยครับ ซึ่งเจ้าตัว Vacuum Pad สามารถออกแบบให้เหมาะกับธุรกิจของคุณได้ เพราะสามารถปรับเปลี่ยนได้ทั้งขนาดของ Vacuum Pad และอุปกรณ์ในการจับ รวมถึงสามารถทำงานร่วมกับแขนกล หรือระบบ automotive อื่นๆได้ อยากได้แบบไหน ติดต่อเลย บริษัท Mechanika สินค้าอุตสาหกรรมครบเครื่อง พร้อมเรื่องบริการ